เอาสวัสดีครับ ครับผมนายที่คุณดนุไหนชนะครับเดี๋ยวดูที่เกี่ยวจากคนการเกษตร ครับพี่น้อง มาดูหกล้อขึ้นเนินครับ หกล้อขึ้นเนิน เนินเนิบๆแต่ว่า ทางไม่ค่อยดีครับพี่น้อง ค่อนข้างจะเป็นหลุมเป็นบ่อครับ เป็นที่หลุมที่ต่ำ อันนี้เป็น เอ็น วี ห้า อ่าร้อยสามสิบเดิมๆครับพี่น้อง เดิมๆเดิมจัดครับคันนี้ เอ้ยบืนนนครับ ช่วงล่างมันก็ค่อนข้างจะ โอดีหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นรถเดิมๆ สำหรับรถที่แต่งมาแล้วมันก็จะ เวลาโดนหลุมโดนอะไรมันก็จะ ทรงตัวดีหน่อยนะครับ อากาศร้อนมากครับผม ร้อนแบบแดดเผาครับพี่น้อง แดดจ้ามาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเกือบจะบ่ายโมงแล้วครับ อากาศเนี่ยถือว่าโอ้โหดจัดครับ ร้อน เอา ไปแล้วครับ พ้นแล้วครับพี่น้องพ้นพ้นนนแล้ว พ้นมอแล้ว เช็คอินที่บ้านเม็กใหญ่นะครับพี่น้อง เม็กใหญ่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม